แจ้งข่าวดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของเงินเพิ่มพิเศษจากทางรัฐบาลอย่างต่อเนื่องนะคะในส่วนของการรับสิทธิ์ในการโอนเงินทั้งเดือนสิงหาคมแล้วก็เดือนกันยายน2565ยังคงเหลือสิทธิ์ในการจ่ายเงินจากลมมรมบัญชีกลางอีก2เดือนค่ะในส่วนของการรับเงินครั้งนี้นะคะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้และผู้สูงอายุบางท่าน2เดือนนี้รับสูงสุดถึง500บาทส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด s u b s c r i b e เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานแซ่บค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศสำหรับผู้สูงอายุนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้รับสิทธิ์เหมือนกันทุกคนทั่วประเทศค่ะซึ่งกรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินพิเศษให้กับผู้สูงอายุนะคะเป็นการอนุมัติเพิ่มเงินเพื่อย,ยังชีพผู้สูงอายุในกรณีพิเศษยังคงงเหืออสิิิทธ์ในนนการโ อีก2เดือนกลบมบัญชีการจะเริ่มโอนในวันที่19สิงหาคมนี้นะคะและจะไปโอนอีกครั้งหนึ่งคือวันที่19กันยายน25 6 5รยหยังคงเหลือสิทธิ์ในการจ่ายเงินอีก2เดือนครั้งที่2ค่ะวันที่19สิงหาคมนี้โอนเดือนที่2นะคะสําหรับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศเลย60ปีถึง69ปีรับอยู่ที่100บาท70ปีถึง79กปีรับอยู่ที่150บาร8อยีถึง89ปีทับอยูบที200แาทแล้วก90ปีขึ้นไป่ รับอยู่ที่250บาทค่ะซึ่งการจ่ายเงินครั้งที่2นี้จะตรงกับวันที่19สิงหาคมนี้นะคะยินดีด้วยค่ะส่วนการจ่ายเงินจะไปโอนอีกครั้งหนึ่งเดือนสุดท้ายโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินเพิ่มพิเศษให้กับผู้สูงอายุคือวันที่19กันยายนนะคะเดือนสุดท้าย60ปีถึงปีรับ100บาป,ปีรับหนึ่งร้อยบาทเ0ปีถึง89เปีรับอยู่ที่200รบบาทแล้วก็90ปีขึนไปรับเิ้าปีรับอยู่ที่สองร้อบาทแลกวกเ็เก้าสิบปจะโอนงินเข้า บัญชีธนาคารให้โดยกรมบัญชีกลางนะคะจะมีการจ่ายเงินสดให้กับคนที่เคยรับสิทธิ์ผ่าน องค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าเทศบาลนะคะก็รับเหมือนเดิมแต่ใครที่เคยได้รับผ่านกรมบัญชีกลางโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารก็ได้รับเหมือนเดิมค่ะยินดีกับผู้สูงอายุดูทั่วประเทศด้วยนะคะในส่วนของการรับเงินครั้งนี้ผู้สูงอายุจะยังคงเหลือสิทธิ์ในการรับเงินอีก2เดือนบางท่านรับตั้งแต่200บาทถึง500บาทนั่นเองค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมไลฟ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ